เริ่มแล้วเยียวยา ห้าพัน บาทให้กับคนที่ไม่เคยได้รับ โดยเรื่องนี้ได้รับข้อมูลจากมรว.จตุมงคล โสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้แจ้งให้ทราบว่าจะนำเนินการให้เร็วที่สุด โดยผู้ประกันตนจะแบ่งได้สองประเภทดังต่อไปนี้ ผู้ที่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมไม่เกิน หก เดือน ผู้ที่อยู่ในกลุ่มแต่ไม่ได้รับการเยียวยา โดยคาดว่าจะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจเรียบเรียงโดย New Summary เช็คด่วนเลย เปิดกลุ่มที่จะได้รับเงินเราไม่ทิ้งกันรอบสอง จากกรณีที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยแรงงานลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากการสนับสนุน ห้าพัน บาท สาม เดือน ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ได้นัดผู้บริหารธนาคารแต่ละแห่งมาหารือร่วมกัน ก่อนจะตกผลึกประกาศมาตรการ แต่เมื่อรัฐมนตรีเศรษฐกิจลาออกทั้งสี่คน ก็ต้องติดตามต่อว่าประชุมช่วงบ่ายวันนี้จะยังเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งผู้สื่อข่าวตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงการกำหนด โดยโครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันสู้ภัย เบื้องต้นว่ากันจะเป็นการบูรณาการหน่วยงานในสังกัด สถาบันการเงินเฉพาะกิจดูแลเยียวยาประชาชนและภาคธุรกิจ นอกจากนั้นจะมีการตั้งทีมเราไม่ทิ้งกันเพื่อติดตามรับทราบความเดือดร้อน พร้อมเร่งเยียวยาพื้นฟื้นฟูสร้างรายได้และสร้างอาชีพให้ประชาชน และในรอบนี้ คนที่ได้รับเงินคือผู้ที่ไม่เคยได้รับในรอบที่แล้ว และผู้ที่ได้รับรอบแรกก็มีสิทธิ์ได้อีกเช่นกัน โดยคลังจะพิจารณาต่อไป โดยรายละเอียดจะแจ้งหลังจากประชุมกันอีกครั้ง